พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี สมัยทวารวดี จากเมืองโบราณซับจำปาจังหวัดลพบุรี โบราณวัตถุอยู่ในความครอบครองของสถาบันเอเชียโซไซตีนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา พนัสบดี คนทั่วไปอาจจะไม่รู้จักและไม่เคยได้ยิน ด้วยเป็นคำในทางโบราณคดีที่หมายถึงรูปภาพประติมากรรมแบบหนึ่ง เป็นส่วนประกอบฐานพระพุทธรูปบางองค์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยทวารวดี ซึ่งมีจำนวนไม่มากและไม่แพร่หลายให้เห็นนัก สารานุกรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน เล่ม 20 ได้อธิบายไว้ว่า พนัสบดีแปลว่าเจ้าป่า เดิมหมายถึงต้นไม้ใหญ่แห่งป่า แต่ในทางโบราณคดีได้นำเอานามนี้มาใช้กำหนดเรียกรูปภาพประติมากรรมแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อพ.ศ. 2494 พันโทหลวงรณสิทธิ์พิชัย อธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้น ได้ไปพบรายงานการสำรวจของโบราณในเมืองไทย ที่มีการค้นพบรูปภาพพนัสบดี ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ซึ่งเดิมอำเภอพนัสนิคมเป็นเมืองโบราณเรียกกันว่าเมืองพระรถ พนัสบดีที่พบมีอายุประมาณ1,000 ปี มีลักษณะเป็นฐานพระพุทธรูปปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ยืนอยู่บนสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายครุฑ พันโทหลวงรณสิทธิ์พิชัยได้อธิบายลักษณะพนัสบดีในความตอนหนึ่งไว้ว่า สัตว์ชนิดหนึ่งรูปคล้ายครุฑสัตว์นั้นเรียกว่าพนัสบดีแปลว่าเจ้าป่า สัตว์ชนิดนี้เข้าใจว่ามีอยู่ในนิยายของประเทศอินเดีย เป็นสัตว์ประเภทนกมีอำนาจเหนือสัตว์ประเภทนกทั้งปวง ในว่ามีเสียงเป็นที่น่ากลัว เมืองโบราณซับจำปา เมืองโบราณในวัฒนธรรมทวารวดีที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ โดยคูน้ำจะตรงกลางขนาบสองข้างด้วยคันดินพูนสูง ผังเมืองมีรูปร่างคล้ายวงรี ตั้งอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างที่ราบลุ่มภาคกลางและที่ราบสูงภาคอีสาน เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการติดต่อแลกเปลี่ยนระหว่างสองภูมิภาคมาแต่โบราณ มีหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่ 2,500 ถึง 1,400 ปีมาแล้ว เป็นเมืองที่นับถือพุทธศาสนา มีหลักฐานสำคัญที่พบเช่นธรรมจักรกับความหมอบ เสาหินแปดเหลี่ยมที่มีจารึกคาถาทางพุทธศาสนาเป็นต้น ในปีพ.ศ. 2549 สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรี ได้ดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดีบริเวณเมืองโบราณซับจำปา ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองโบราณซับจำปา และป่าจำปีสิรินธร ทำให้ทราบว่าเมืองโบราณแห่งนี้มีการพัฒนาการมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย สมัยโลหะประมาณ 2,500 ปีก่อน มีการขุดคูเมืองก่อคันดินประมาณสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก หลักฐานสำคัญที่ค้นพบเช่น พระพุทธรูป จารึกพุทธวจนะ เสาธรรมจักร แนวโบราณสถานก่ออิฐทั้งในและนอกเมืองเป็นต้น จารึกซับจำปา 1อักษรปัลลวะพุทธศตวรรษที่ 12 ภาษาบาลีจำนวนด้าน 8 ด้านมี 9 บรรทัด ความเรียงต่อกันในแต่ละด้านประเภทหินทรายเป็นหลักสูงเส้นผ่าศูนย์กลาง 29 เซนติเมตรสูง 202 เซนติเมตรพบเมื่อพ.ศ. 2516 ที่บ้านซับจำปาอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยราษฎรบ้านซับจำปาพระภิกษุชงติสโรและภาควิชาโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร เนื้อหาโดยสังเขปจารึกเสาแปดเหลี่ยมหลักนี้ประกอบด้วยคาถาจากพระไตรปิฎกที่สำคัญ4คาถาคือ 1. คาถาเยธัมมา 2. คำพรรณนาถึงพระอริยสัจสี่ 3. พุทธอุทาน 4. คาถาธรรมบท จารึกซับจำปา 2อักษรหลังปัลลวะพุทธศตวรรษที่ 13-14 ภาษาสันสกฤตจำนวน1ด้านมี12บรรทัดประเภทหินทรายเป็นหลักสูงชำรุดมากกว้าง12เซนติเมตรสูง59เซนติเมตรพบเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2523 ที่เมืองโบราณซับจำปาตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีโดยชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้วัดซับจำปา เนื้อหาโดยสังเขปเนื่องจากจารึกชำรุดมากจึงไม่ทราบว่าจารึกเก่าถึงใครแต่เนื้อความโดยดูเหมือนว่าจะเป็นจารึกสรรเสริญคุณงามความดีของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจเป็นพระยาของเมืองนี้โดยยกย่องว่าทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินทรงนับถือพุทธศาสนาเป็นผู้มีคำสัตย์มีธรรมคือความเสียสละและความกรุณาทั้งยังเป็นผู้ที่มีความเคารพต่อครูอาจารย์ จารึกซับจำปา 3อักษรปัลลวะพุทธศตวรรษที่ 12 ภาษาสันสกฤตบาลีจำนวนด้านหนึ่งด้านมี3บรรทัดประเภทหินทรายชิ้นส่วนแตกหักจากเสาแปดเหลี่ยมกว้าง 19 เซนติเมตรสูง 36.5 เซนติเมตรพบเมื่อพ.ศ. 2514 ถึงพ.ศ. 2518 ที่บ้านซับจำปาอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื้อหาโดยสังเขปศิลาจารึกชิ้นนี้คงจะเป็นชิ้นส่วนที่แตกหักจากเสาแปดเหลี่ยม ที่ใช้เป็นเสารองพระธรรมจักรซึ่งในวัฒนธรรมทวารวดีจะพบว่าเสาแปดเหลี่ยมที่ใช้รองพระธรรมจักรนี้จะนิยมจารึกพระธรรมไว้ตัวอย่างที่สำคัญเช่นจารึกซับจำปา 1ซึ่งมีจารึกพระธรรมไว้ถึง4บทคือเยธัมมาคำพรรณนาถึงพระอริยสัจสี่พุทธอุทานและพระธรรมบท แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากข้อความที่พบบนจารึกซับจำปา 3นี้ไม่ครบถ้วนและอ่านได้เป็นส่วนน้อยจึงไม่สามารถหาที่มาได้ว่าเป็นข้อความที่นำมาจากพระธรรมบทใด จารึกซับจำปา 4อักษรหลังปัลลวะพุทธศตวรรษที่ 13-14 ภาษาบาลีจำนวนด้าน2ด้านด้านหนึ่งมี4บรรทัดด้าน2มี2บรรทัดประเภทหินทรายเสาแปดเหลี่ยมชำรุดกว้าง28เซนติเมตรพบเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ.
2523 ที่เมืองโบราณซับจำปา ตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี โดยนายผายบุญรอด เนื้อหาโดยสังเขป ถึงแม้ว่าเนื้อความจะชำรุดขาดหายไปเกือบหมด แต่จากเนื้อความที่เหลืออยู่4บรรทัด ซึ่งก็ไม่สมบูรณ์ทั้งบรรทัดเช่นกัน ก็พอทำให้ทราบว่าบรรทัดแรกเป็นเนื้อความของคาถาเยธรรมา บรรทัดที่2เป็นเนื้อความของคำพรรณนาถึงอริยสัจสี่ส่วนบรรทัดที่3และ4นั้นเป็นเนื้อความของพุทธอุทาน จากรูปแบบหลักธรรมเหล่านี้ทำให้นึกถึงจารึกเสาแปดเหลี่ยม1ซับจำปา ลบ17จารึกอักษรปรวะซึ่งประกอบด้วยหลักธรรม4บทคือคาถาเยธรรมาคำพรรณนาถึงพระอริยสัจสี่พุทธอุทานและคาถาธรรมบท ดังนั้นเนื้อความที่สมบูรณ์แต่เดิมนั้นคงเป็นไปในทำนองเดียวกันกับจารึกเสาแปดเหลี่ยม1ซับจำปา จารึกซับจำปา 5 อักษรหลังปัลลวะพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ภาษาบาลีจำนวน2ด้านด้านที่1มี2บรรทัดด้านที่2มี2บรรทัด หินทรายสีเขียวอมเทาชิ้นส่วนศิลาจารึกกว้าง 9.3 เซนติเมตรสูง 6.9 เซนติเมตรหนา 4 เซนติเมตรพบเมื่อพ.ศ. 2549 ที่เมืองโบราณซับจำปาตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 4 เนื้อหาโดยสังเขปชิ้นส่วนจารึกนี้ปรากฏข้อความบางตอนของคาถาเยธรรมาซึ่งเป็นคาถาสำคัญบทหนึ่งที่บรรยายลักษณะเหตุและผลในหลักพุทธธรรม เป็นการกล่าวสรุปในหลักธรรมสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สถาบันเอเชียโซไซตีเป็นสถาบันความร่วมมือระหว่างชาติที่มีจุดหมายในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประเทศในทวีปเอเชียรวมถึงหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2499 โดยจอห์น ร็อกเกเฟลเลอร์ที่ 3 มีสำนักงานใหญ่ที่นิวยอร์กซิตี้ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และมีสำนักงานสาขาทั่วโลกที่ฮิวสตัน ลอสแอนเจลิส ซานฟรานซิสโก วอชิงตันดีซี ฮ่องกง มะนิลา เมลเบิร์น เซี่ยงไฮ้ และล่าสุดที่ก่อตั้งในพ.ศ. 2449 ก็คือที่มุมไบ สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอเมริกา ได้เจรจาให้พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งเดนเวอร์เตรียมการส่งคืนโบราณวัตถุไทยโดยเร็วจำนวน3รายการได้แก่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรศิลปะเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร และพุทธรูปยืนศิลปะทวารวดี2องค์ การติดตามโบราณวัตถุคืนไทยในลำดับถัดไปทางคณะกรรมการแจ้งว่ามีจำนวน2รายการคือ 1. พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดีสมัยทวารวดีจากเมืองโบราณซับจำปาจังหวัดลพบุรี อยู่ในความครอบครองของสถาบันเอเชียโซไซตี้นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา 2. ใบเสมาหินทรายสลักพุทธประวัติ ทวารวดี จากเมืองโบราณฟ้าแดดสงยางจังหวัดกาฬสินธุ์ปรากฏข้อมูลในคอลเลกชันออนไลน์ของ The British Museum พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี สมัยทวารวดี จากเมืองโบราณซับจำปาจังหวัดลพบุรี โบราณวัตถุอยู่ในความครอบครองของสถาบันเอเชียโซไซตีนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ผมหวังและภาวนาว่า พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดีสมัยทวารวดี จากเมืองโบราณซับจำปาจังหวัดลพบุรี โบราณวัตถุชิ้นนี้จะได้กลับคืนสู่ประเทศต้นกำเนิด เมืองโบราณซับจำปาจังหวัดลพบุรีเร็วๆนี้